คู่มือสำหรับให้บริการสมาชิกสหกรณ์ โดยบริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชน ขั้นตอนที่หนึ่ง กรอกใบคำขอเอาประกันภัย กรอกข้อมูลโดยผู้เอาประกัน ข้อ หนึ่ง ชื่อ นามสกุล เพศ เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา อายุ วันเดือนปีเกิด สถานภาพ เลขบัตรประชาชน ข้อ สอง ที่อยู่และที่อยู่ปัจจุบัน ข้อ สาม ระบุอาชีพ ตำแหน่ง ลักษณะงานที่ทำ รายได้ ข้อ หก ผู้รับผลประโยชน์ บิดา มารดา พี่น้อง สามีหรือภรรยา และบุตร ในสายเลือดเท่านั้น ข้อ เจ็ด แปด สิบ และ สิบเอ็ด ให้ผู้เอาประกันแถลงเรื่องสุขภาพ กรณีกรอกข้อมูลว่าไม่เคย จะมีเงื่อนไขการรับประกันภัย หนึ่ง ปี คือการฆ่าตัวตายภายในปีแรก และแถลงสุขภาพอันเป็นเท็จ อาจถูกบริษัทปฏิเสธความคุ้มครอง และคืนเบี้ยรับประกัน หากกรอกว่าเคย จะต้องแนบประวัติการรักษาในเรื่องนั้นๆ ส่งเข้าพิจารณารับประกันด้วย ข้อ เก้า ใส่ส่วนสูงและน้ำหนักของผู้เอาประกัน ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา แนะนำให้กรอกในช่องไม่เคย เพื่อจะได้ไม่ต้องระบุสาเหตุ เพราะถ้ากรอกในช่องเพิ่มขึ้นหรือลดลง จะต้องระบุจำนวนน้ำหนักเพิ่มเติมพร้อมสาเหตุ ในส่วนการรับรองสถานะกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกา ข้อกถึงง กรณีสมาชิกไม่มีสัญชาติอเมริกัน ให้ระบุไม่มีทุกข้อ สำหรับความคุ้มครอง สิบ ปีขึ้นไป สามารถลดหย่อนภาษีได้ ให้กรอกช่องมีความประสงค์ ให้ผู้เอาประกัน ลงลายมือชื่อหรือลงลายเซ็นเพื่อขอเอาประกันภัย สำหรับในส่วนข้อมูลสำคัญก่อนตัดสินใจทำกรมธรรม์ประกันภัย เมื่อผู้เอาประกันอ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้เอาประกันภัยเขียนชื่อนามสกุล ลงลายมือชื่อ หรือลงลายเซ็น เพื่อรับทราบแบบประกันภัย พร้อมแนบเอกสารประกอบบัตรประชาชนจำนวน หนึ่ง ใบ กรอกข้อมูลโดยเจ้าหน้าที่ ข้อ สี่ ชื่อผู้ถือกรมธรรม์ให้ระบุชื่อสหกรณ์ ส่วนจำนวนเงินที่ยื่นกู้ให้ระบุจำนวนเงิน ข้อ ห้า จำนวนขอเอาประกันภัย ระยะเวลาเอาประกันภัยต่อปี ขั้นตอนที่สอง คำนวณเบี้ยประกันผ่านโปรแกรม หนึ่ง เข้าสู่หน้าจอการคำนวณ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย คลิกปุ่มคำนวณประกัน สอง เมื่อพิมพ์เอกสารเสร็จให้กด Preview สาม เข้าสู่หน้าจอแสดงเอกสารก่อนพิมพ์ ให้คลิกปุ่มพิมพ์ เพื่อปริ้นเอกสารออกจากโปรแกรม สี่ คลิกปุ่มปิดการแสดงตัวอย่างก่อนพิมพ์ เพื่อออกจากหน้าจอแสดงตัวอย่าง หมายเหตุ ถ้าต้องการคำนวณใหม่ให้คลิกปุ่มล้างเพื่อคำนวณใหม่ ขั้นตอนที่สาม ประสานงานกับบริษัท หนึ่ง สแกนใบคำขอเอาประกัน พร้อมบัตรประชาชนของผู้เอาประกันภัย สอง นำไฟล์สแกนจัดส่งอีเมล หรือไลน์บริษัทตามที่แจ้งไว้ สาม บริษัทจะทำการตรวจสอบความถูกต้อง พร้อมพิจารณารับประกันภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการ ก่อนแจ้งผลพิจารณารับประกัน สี่ เมื่อสหกรณ์ทราบผลการรับประกันและเบี้ยประกันที่ต้องชำระแล้ว สามารถนำเสนอต่อคณะกรรมการเงินกู้ เพื่อพิจารณาอนุมัติ ห้า เมื่อคณะกรรมการเงินกู้เห็นชอบ สหกรณ์สามารถเลือกช่องทางชำระเงินได้ตามความสะดวก หก หลังทางสหกรณ์ทำการชำระเบี้ยประกันเรียบร้อยแล้ว สามารถส่งหลักฐานทางอีเมล หรือไลน์บริษัทตามที่แจ้งไว้